บทที่ ห้า การประยุกต์ใช้ในการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอง การประยุกต์ใช้ในเทคโนโลยีชีวภาพ สองจุดหนึ่ง พืชเรืองแสงเพื่อใช้แทนหลอดไฟนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการตัดต่อพันธุกรรมของพืชให้มีคุณสมบัติเรืองแสงโดยใช้ยีนจากสิ่งมีชีวิตเรืองแสงเช่นแบคทีเรียและแมงกะพรุนเป้าหมายคือการพัฒนาต้นไม้เรืองแสงเพื่อใช้เป็นแหล่งกำเนิดแสงธรรมชาติแทนหลอดไฟซึ่งอาจช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าในอนาคตตัวอย่างโครงการที่สำคัญ ได้แก่
Glowing Plant Project ใช้ยีนจากแบคทีเรียเรืองแสง Vibrio fischeri เพื่อทำให้ต้นอาราบิดออปซิส Arabidopsis thaliana เรืองแสง Starlight ต้นยาสูบเรืองแสงที่ถูกพัฒนาขึ้นในห้องทดลอง สองจุดสอง แบคทีเรียเรืองแสงสำหรับตรวจจับมลพิษ นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาแบคทีเรียเรืองแสงที่สามารถตรวจจับสารพิษในแหล่งน้ำได้ โดยเมื่อน้ำปนเปื้อนสารพิษแบคทีเรียจะเปลี่ยนระดับความเข้มของแสงที่ปล่อยออกมา ซึ่งช่วยให้สามารถตรวจสอบคุณภาพน้ำได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ
สองจุดสาม อุปกรณ์เรืองแสงที่พัฒนาโดยอาศัยหลักการของสิ่งมีชีวิต นักวิทยาศาสตร์ ได้นำเอาหลักการเรืองแสงของหิ่งห้อยไปใช้พัฒนาหลอดไฟเลดที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยเลียนแบบโครงสร้างของเปลือกหิ่งห้อย เพื่อลดการสูญเสียพลังงานแสง มีการศึกษาเกี่ยวกับการใช้วัสดุเรืองแสงพัฒนาแบตเตอรี่ชีวภาพที่สามารถผลิตพลังงานจากสิ่งมีชีวิต